ทีเด็ดเลย Ducati Panigale V โฟร์ เอส ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง นะครับเพื่อนๆ คันนี้วิ่ง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย กิโลออกใหม่คันนี้เกือบล้านสาม วันนี้โคตรจะเร้าใจ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติเซอร์วิสครบถ้วนนะครับเซอร์วิสแน่นๆ คันนี้มา เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบหก กิโลนะครับ ของติดรถนะครับ วี โฟร์ เอส เดิมๆ เนียนๆ มีเบาะ Comfort Seat มาให้นะครับ กันสะบัด Öhlins ครบครบกบจบเนียนๆ มี wing ด้านข้างด้วย นี่ใหม่มากๆ คันนี้ประวัติแน่นๆ สวิตแน่นๆ ยางหน้าหลังเบิกใหม่นะครับ Super Corsa วี โฟร์ นะครับ นี่เลขทะเบียน เจ็ดเจ็ดห้าห้า ได้ไปเลย ปั๊มเปิมสวยกริบ เนียนๆกันไป รถโคตรจะใหม่เพื่อนๆ ถูกกว่าป้ายแดงเยอะ ใครหาอยู่จัดไปได้เลยนะครับ มาอีกครั้งหนึ่ง คันนี้ออกใหม่ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครหา วี โฟร์ เอาไปเก็บเดิมๆเนียนๆแบบนี้ โทรหาแชมป์ได้เลย สวัสดีครับ